สวัสดีค่ะ ยุ้ยอยู่ที่ เอ็ม จี กรุงเทพสาขาลำลูกกา วันนี้นะคะพบกับยุ้ยแล้วก็น้องเจ้า MG สี่ นะคะ คันนี้นะคะ ยอดขายอันดับหนึ่งของประเทศค่ะ รถไฟฟ้าคันนี้นะคะ ระยะทางในการวิ่งได้ถึง สี่ร้อยยี่สิบห้า กิโลต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้งนะคะสำหรับวันนี้ยุ้ยจะพามาชมเจ้าตัว MG สี่ พร้อมกับชุดแต่งของ Santo นะคะ เรามาดูกันค่ะว่าชุดนี้นะคะมีอะไรพิเศษบ้างค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ยุ้ยอยู่กับเจ้าน้อง เอ็ม จี โฟร์ อย่างที่ยุ้ยบอกไปเบื้องต้นเนาะคันนี้นะคะ ยุ้ยแถมเป็นตัวชุดแต่ง Santo ค่ะ Santo ตัวนี้นะคะเป็นตัวเวอร์ชันใหม่ล่าสุดก็คือเวอร์สองนะคะ ซึ่งเพิ่มความสปอร์ตพรีเมียมนะคะ ด้วยการตัดลายขอบนะคะ เป็นขอบสีฟ้าสุดเท่แบบนี้เลยนะคะ พร้อมกระจังหน้าแบบนี้นะคะ ให้ความสวยงามหรูหราด้วยนะคะ ด้านข้างนะคะออกแบบมาให้กลมกลืนกับตัวรถนะคะ มองไม่ออกเลยนะคะ ว่าเป็นตัวชุดแต่งชุดสเกิร์ตคันนี้นะคะ ออกแบบมาพร้อมกับตัวสีขาวคาดดำแบบนี้โลโก้นะคะ จะเป็น Santo ประกบท้ายข้างหลังค่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายกันค่ะ สำหรับด้านท้ายนะคะ เพิ่มความสปอร์ตพรีเมียมนะคะ ด้วยการตัดขอบสีเทาแบบนี้นะคะ รับกับสีขาวสลับเป็นเป็นคลื่นเพิ่มความเป็นมิติให้ด้วยนะคะ แล้วก็ยังคงคอนเซปต์ของโลโก้ Santo สีเงินเหมือนเดิมค่ะ เราไปชมโปรโมชั่นกันค่ะว่ายุ้ยจัดอะไรให้กับคุณลูกค้าบ้าง เป็นยังไงกันบ้างคะกับรถ MG สี่ นะคะ ที่ติดชุดแต่งของ Santo นะคะสำหรับโปรโมชั่นประจำเดือนมิถุนายนนะคะต้อนรับฤดูฝนนะคะ ยุ้ยนะคะมีแคมเปญดีๆ มาส่งต่อให้กับคุณลูกค้าค่ะ ที่ดูถึงท้ายคลิปนี้แล้วนะคะ ก็คือโปรโมชั่นดาวน์เริ่มต้นเพียง ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ ผ่อนยาวถึง แปดสิบสี่ งวดนะคะ แถมทั้งชุดแต่งแถมทั้งประตูท้ายไฟฟ้า แล้วแต่คุณลูกค้าจะเลือกแต่งได้เลยนะคะ หรือเลือกรับดอกเบี้ยพิเศษอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ผ่อนสูงสุดถึง สี่สิบแปด งวดสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ชมมาถึงคลิปตอนท้ายแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้น้องยุ้ยเนี่ยเพื่อให้ทำคลิปต่อกับรถรุ่นต่อไปด้วยนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อน้องยุ้ยได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า หนึ่ง เก้า หก ห้า สาม สี่ หรือ Walk in มาที่โชว์รูม เอ็ม จี กรุงเทพสาขาลำลูกกาได้เลยนะคะ ยุ้ยอยู่ทุกวันเลยนะคะ test drive นะคะ หรือว่าปรึกษาไฟแนนซ์นะคะ สามารถปรึกษายุ้ยได้เลยทันทีนะคะสำหรับวันนี้ยุ้ยต้องลาไปก่อนนะคะ ฝากติดตามคลิปต่อไปกับยุ้ยด้วยนะคะ วันนี้บ๊ายบาย